อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม และเต้าซ่อนเร้นความลี้ลับมหัศจรรย์ ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม มีความกลวงว่างเปล่า แต่ซ่อนเร้นมวลชีวิตนับพันหมื่น เนื้อหา ระหว่างฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลมมิใช่หรือ หมายความว่า ถึงแม้พื้นที่ระหว่างฟ้าดินจะดูเหมือนเวิ้งว้างว่างเปล่า แต่ความว่างเปล่านี้มิได้แปลว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้น ตรงกันข้าม ความว่างเปล่านี้กลับบรรจุสิ่งที่เป็นไปได้อย่างไร้ขอบเขต เปรียบเสมือนกระบอกสูบลม ในขณะที่หนึ่งดึงหนึ่งดัน ก็จะเกิดลมสูบเข้าและออก และการเกิดและดับได้ เกิดขึ้นท่ามกลางหนึ่งเคลื่อนไหว และหนึ่งสงบนิ่ง พลังนี้ถึงแม้มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่เป็นความจริงที่ได้ค้ำจุนการเคลื่อนไหวทั้งหมดของจักรวาล ดังนั้นท่านเหล่าจื่อจึงกล่าวว่า ระหว่างฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลมมิใช่หรือ ประเด็นสำคัญของประโยคนี้อยู่ที่ กระบอกสูบลม ซึ่งซ่อนเร้นความลี้ลับของความว่างเปล่าเอาไว้ กระบอกสูบลมในสมัยโบราณ ประกอบด้วยถุงลม ที่ทำด้วยหนังสัตว์ และด้ามจับที่ทำด้วยไม้ไผ่ เหตุเพราะข้างในถุงลมว่างเปล่า จึงสามารถบรรจุอากาศ และด้ามจับสามารถผลักอากาศเข้าไป ทั้งสององค์ประกอบ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน จึงก่อเกิดบทบาท ในการแปลเปลี่ยนจากไร้รูปเป็นมีรูป จากการดันลมเข้าและเกิดไฟลุกโชน ในโลกนี้ดูเหมือนว่าคนเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกระบอกสูบลมที่ใหญ่ที่สุด รู้สึกได้ว่ามนุษย์ได้อยู่ท่ามกลางความกว้างไกลของท้องฟ้า และความกว้างไกลของพื้นดิน แต่เนื้อตามนุษย์กลับมองไม่เห็นพลังเต็มเปี่ยมนี้วนเวียนอยู่ข้างใน พลังนี้บ้างก็ดึงดูดเข้าหากัน บ้างก็ผลักไสกัน ดูเหมือนปะทะกัน แต่กลับส่งเสริมซึ่งกันและกัน ความสมดุลอันลี้ลับมหัศจรรย์แบบนี้ที่ค้ำจุนฟ้า ฟ้าจึงไม่ล่มสลาย และค้ำจุนดิน ดินจึงไม่ผินพัง ดังนั้นสรรพสิ่งจึงดำรงชีวิตได้อย่างผาสุก ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม มีความมหัศจรรย์ตรงที่ ประกอบด้วยพลังเคลื่อนไหวที่สมดุล พลังฟ้าดินนี้ถึงแม้มองไม่เห็น แต่กลับสัมผัสได้ เปรียบเสมือนลมหายใจ ถึงแม้มองไม่เห็น แต่ไม่เคยอยู่ห่างตัวเราเลย และเปรียบเสมือนลมที่พัดผ่าน ถึงแม้จะจับต้องไม่ได้ แต่รู้สึกได้ พลังฟ้าดินที่ดูเหมือนกระบอกสูบลม คือกฎจักรวาล และต้นทานชีวิตที่ถูกบ่มเพาะอย่างเงียบๆ อยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า แต่สามารถก่อเกิดการสร้างสรรค์อย่างคึกคักมีชีวิตชีวา ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม ปัญญาอันล้ำเลิศ อยู่ในความกลวงว่างเปล่า แต่กลับมีประโยชน์ใช้สอยได้ กระบอกสูบลมที่ประกอบด้วยถุงลม ด้วยถุงลมที่ว่างเปล่า จึงไม่เกี่ยงรูปพรรณ ด้วยด้ามจับที่เป็นไผ่ จึงไม่ยึดติดในทิศทาง เพราะทั้งสองกลวงว่างเปล่า จึงสามารถบรรจุสิ่งต่างๆได้ จึงมีประโยชน์ในการใช้สอย ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม เป็นทั้งกฎจักรวาล และเข็มทิศชีวิต เมื่อสังเกตเห็นกระบอกสูบลม ราวกับว่าได้ยินลมหายใจของฟ้าดิน ราวกับว่าได้เป็นสักขีพยาน ในการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสิ่ง สภาวะของทั้งเต็มเปี่ยมและว่างเปล่า ทั้งอุดมสมบูรณ์และขาดแคลน ทำให้เราสัมผัสได้ถึง ฟ้าดินและมนุษย์ ร่วมดำรงอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน และสรรพสิ่งกับฉันร่วมชะตาเดียวกัน หากเราสามารถรู้แจ้งถึงความลี้ลับมหัศจรรย์ในนั้น เราจะสัมผัสรู้ถึงปัญญาอันล้ำเลิศของประโยค ฟ้าดินเหมือนกระบอกสูบลม ว่างเปล่าแต่ซ่อนเร้นทุกความเป็นไปได้ ในความว่างเปล่านั้นได้สะสมพลังอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะการเคลื่อนไหวหรือสงบนิ่ง ก็ยังรักษาความสมดุลเอาไว้ได้ อรุณสวัสดิ์ ผู้บรรลุนิติภาวะ ไม่ใส่ใจอดีต ผู้มีปัญญา ไม่สงสัยปัจจุบัน ผู้มีฐานจิตกว้างใหญ่ ไม่พะว้าพะวงอนาคต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด